วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์คริกซี่ห้าสมุดไม่สุดได้ไงนะครับคุณผู้ชมเป็นคำถามที่ผมอยากรู้มานานแล้วครับว่าคริกซี่ห้าสมุดเขียวเนี่ยมันจะเฟี้ยวขนาดไหนนะฮะก็สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่พร้อมจะออกผจญภัยเพื่อค้นหาคำตอบไปพร้อมกับผมแล้วแหละก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วไปลุยกันเลยครับผมเออลืมบอกไปว่าวันนี้เราอยู่กับ skin ใหม่คริกซี่วาเลนไทน์กันด้วยนะฮะเอาล่ะครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy gamer นะครับผมและวันนี้เราอยู่กับ skin คริกซี่คู่รักเอลันดอร์วันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับผมและเราอยู่กับคอนเทนต์สุดพิเศษอย่างคริกซี่ห้าหนังสือนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาเป็นเด็กเนิร์ดกันนะมาดูกันว่า skill จะแรงแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมแต่ตามที่บอกไปนะครับวันนี้เราจะไม่ใช่แบบว่ามาถึงขึ้นสมุดอย่างเดียวนะครับเราจะขอขึ้นเป็น Boomstick กับเบอริตอาโกนี่ก่อนเพื่อทำ damage ช่วยทีมอะไรกันไปก่อนนะครับแล้วช่วง late game เนี่ยพอเวลาเราได้สมุดสามชิ้นแล้วเราจะค่อยๆเปลี่ยน Boomstick เบอริตอาโกนี่นะครับให้กลายเป็นหนังสือสีเขียวอ่าก็จะเป็นคริกซี่ห้าหนังสือนั่นเองนะครับผมอ่ามาดูกันว่าวันนี้ผมจะทำได้สำเร็จหรือเปล่าและทำสำเร็จแล้ว skin skill ไม่ใช่ skin skill คริกซี่จะแรงขนาดไหนนะครับและจังหวะนี้มีไอริสเข้ามาครับผมเขาหวังจะล้วงเราและแย่ง Dark Slayer นะแต่ไม่ได้ไปนะทีมเรากันไว้ได้ครับผมแล้วมีน้องอลิสนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรามีตีมี่นะถ้าโดนนี่แบบเรา chain ซีซีเลยนะเรายกต่อเนื่องครับผมบอกเลยว่าไม่ต้องเดินนะจังหวะนี้มี flicker หนีครับ skill หนึ่งตามเข้าไปเรียบร้อยครับผมอลิสตัวแตกแล้วเราเก็บมาได้หนึ่ง kill หนึ่ง assist ครับตอนนี้มีไอเทมย่อยมาแล้วนะครับเป็นของ Boomstick นะฮะเดี๋ยวเรามาช่วยทางด้านของวาวไฮกันบ้างนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะน้อยใจนะครับผมว่าทำไม mage ไม่มาช่วยเลยนี่เรามาช่วยแล้วนะเพื่อนเออมาช่วยเคลียร์ creep แล้วเดี๋ยวเราก็ไป <laughs> อ่ะมาครับเคลียร์ creep กันเฮ้ยจะป๊บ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 อืมไม่มีใครมาเล่นนายใช่ไหมงั้นเราไปแล้วนะหรือว่านายจะเอา creep นี้กับเรานะครับอ่ะเอา creep กันดีกว่านะครับสามคนแบ่งตังกันไปแล้วมียกไปครับผมเพื่อนเราจะใส่หรือเปล่าแต่ไม่ค่อยมี mana แต่มี buff ฟ้าอยู่แล้วรอดไปเฉยเลยบ้าจริงแล้วตรงนี้ครับอลิสอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจแล้วเทลมาช่วยไม่ทันครับไปเลนล่างกันบ้างดีกว่าครับได้ข่าวว่ามีคนเลือด low ครับขออนุญาต flicker ครับคือแล้วยกกระหม่อมไปหนึ่งทีเรียบร้อยแต่ว่ากูจะออกไงวะเนี่ยได้อยู่ได้อยู่มี creep ช่วยแทงครับอ่าบัวบอลลอนสวัสดีครับขออนุญาตแชร์ creep หนึ่งตัวนะครับสี่สิบบาทเดี๋ยวเราไปฟาร์มเลนกลางกันต่อนะครับเกมนี้เราจะเน้นหาเงินหาทองกันเป็นหลักนะเพราะว่าเราอยากได้ตังค์ไปออกของให้ครบนั่นเองนะครับซึ่งหนังสือสมุดเขียวห้าชิ้นเนี่ยต้องใช้แบบจำนวนตังค์แบบมหาศาลเลยนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน โกนะครับคุณผู้ชมและจังหวะนี้นะเหมือนเพื่อนของเราเนี่ยกำลังจะบวกด้านซ้ายนะเดี๋ยวเราอ้อมมาปิดซะหน่อยเจอดวงฟาร์มแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับเรียบร้อย เพื่อนเขาโอ้โห
Flicker
flicker มาเล่นด้วยครับสำหรับอลิสครับเอาเรื่องจะจ้าใจเย็นอุ้ยมีโบบารอนมาครับตัวโกงมาซ้อนเราครับมาเด้อ๋อแล้วจึงเข้ามาเลยนะฮะมียกนะเฟ้ยนี่ครับโบบารอนไปล้วงครับผมโคตรโหดฮะตัวนี้ patch นี้นะแล้วทีมเรายังมีแวนอีกด้วยนะเป็นทีมแห่งรวมตัวโกงนะครับผมอ่ามีทั้งคิกซี่ทั้งตีมี่ด้วยนะไอ้ เอ้าถูเขาแบบจุกเก่งว่ะจุกเร็วมากฮะเมื่อกี้แบบผมกาแบบเขาโดดจุ่มคลิปปุ๊บผมมาบิดชิมครีมพอดีอะไรอย่างงี้แต่เขาแบบ skill สองลบทันทีนะอ่าถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะฮะไปลุยกันต่อครับตอนนี้เราได้ไอเทมมาแล้วสามชิ้นนะครับเป็นรองเท้าเจาะเกราะ Boomstick แล้วก็เบอร์ลิตอาโกนี่นะครับเฮ้ยแต่ว่าด้านซ้ายนะเพื่อนเรามีการบวกกันแล้วแวนกำลังวิ่งหนีครับเดี๋ยวเราไปช่วยแวนกันสักหน่อยแล้วก็ปิดอลิสกันนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะไหวกับนาตาย่าหรือเปล่านะครับเราไม่มี flicker ด้วยแต่ต้องลองดูครับผมแล้วเปิด ulti ยกแล้ว skill หนึ่งครับเรียบร้อยเลยครับผมสำหรับน้องอลิสนะตอนนี้เรา หนึ่ง หนึ่ง นะครับเราต้องทำตัวให้พริ้วนิดนึงนะครับหลบทุก skill ของเขาหรือว่าเขาจะติด cooldown นะครับจังหวะนี้ยก skill หนึ่งเรียบร้อยครับผม double kill ตอนนี้นี่ผมมีกำลังใจในการเล่นเยอะมากๆนะครับผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเกมนี้เราจะไปถึงห้าหนังสือสมุดเขียวอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมเออคนดูตอนนี้งงหมดแล้วตกลงจะหนังสือหรือสมุดเขียวนะครับ คนดูเรียกไอเทมชิ้นนี้ว่าสมุดเขียวหรือหนังสือเขียวนะครับอ่าลองคอมเมนต์กันมาหน่อยว่าคุณผู้ชมเรียกไอเทมชิ้นนี้เป็นภาษาไทยว่าอะไรนะครับอ่าจังหวะนี้มีเพื่อนมาครับเอามังกรแสงกันครับผมหาเงินหาทองนะฮะดูซิได้กี่บาทหนึ่งร้อยห้าสิบครับเฮ้ยแล้วน้องอลิส เราจะยกได้หรือเปล่า เฮ้ยจะยกโดนว่ะจังหวะนี้ครับเราใส่แต่ว่า
Flicker
ตีมี่เขาเกรงใจเราครับไม่อยาก last shot เรานะน้องอลิสเลยรอดไปได้แต่ไม่รู้ว่าตีมี่จะรอดหรือเปล่าแล้วผมยกไปฮะ skill ศาสตร์แต่ว่าช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้ครับจังหวะนี้ต้องถอยกลับมาก่อนนะฮะ เอาแล้วครับฝั่งนู้นเริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆครับผม เราต้องเคลียร์ creep ตัวนี้ให้ได้นะไม่งั้นป้อมกลางแตกโอ้เจ็บเจ็บ นาตายาคนนี้ไม่ธรรมดาเลยครับผม skill เอ้ย skin ก็สวยอีกด้วยนะฮะอ่าโอเคครับขออนุญาตรีก่อนฮะสำหรับ skin นี้ก็ไม่มีท่า warp อะไรนะครับผมไปลุยกันต่อครับตอนนี้เกมเริ่มสูสีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมโบบาลอนฉีกซ้ายครับเดี๋ยวเราตามโบบาลอนเฮ้ยแล้วเจอทางด้านของด้วงครับกด ulti ตามมาอืมถ้าเขาแบบไม่หนีนะเจอผม flicker ยกกระหม่อมแน่นอนฮะเฮ้ยแล้วไอรีเดินขึ้นบนเดี๋ยวนะผมว่าเราเล่นลึกไปนะตรงซานิตนะครับถอยดีกว่าอ่าผมฟาร์มไหมครับจังหวะนี้ นี่ค่อยๆเคลียร์ wave ไปฮะเก็บตังค์ครับเก็บตังค์ตอนนี้เราใกล้จะได้ไอเทมสำคัญอย่างอ่านี่ครับ Holy of the Holy สมุดเขียวนะครับผมมาแล้วหนึ่งชิ้นนะฮะขาดอีกสี่ชิ้นเอง <laughs> อีกสี่ชิ้นก็คือประมาณ หมื่นสองพัน นะคุณผู้ชมนะเราต้องหาตังค์นะครับไม่ใช่ หมื่นสองพัน หรอกประมาณอ่า หนึ่งหมื่น นะครับเพราะว่าเราสามารถขาย Boomstick กับเบอร์ลิตเอาตังค์ครึ่งหนึ่งไปออกได้นะครับผมและตรงนี้ครับเทวันนานะเจอ
ฟิกเกอร์
flicker ยกไปครับ damage เรานี่มาช้าเหมือนกันนะขอ skill หนึ่งทีครับเรียบร้อยครับผมนึกว่าจะไม่ได้แล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้อย่างเสียวครับบอกเลยหาเงินหาทองกันต่อครับจังหวะนี้เราอยากได้ตังค์เพื่อทำสมุดชิ้นที่สองนะครับผมอ่าต้องบอกเลยว่ามีตีมี่เนี่ยจะช่วยให้การเงินของเราดีขึ้นนะครับผมฟาร์มไปฮะ เราขอได้ไหมอ่ะมานานเราครึ่งหลอดโอ้โหเพื่อนเราใจดีด้วยครับสำหรับโบบารอน สับซานิดไม่แน่ใจนะ <laughs> เกเพื่อนเราไปบวกกันข้างบนนะครับแต่ว่าเราขอฟาร์มเก็บตังค์ก่อนก็แล้วกันนะฮะจังหวะนี้เพื่อนเราเยอะน่าจะไหวนะครับต่อให้คิกซี่ไม่ไปก็ตามและเพื่อนเราไหวจริงๆครับ double kill มาสำหรับซานิดครับผมแต่ว่าตีมี่ตัวแตกครับไม่รู้โบบารอนจะรอดหรือเปล่าเราส่งใจไปเชียร์อยู่ไกลๆห่างๆอย่างห่วงๆกันแล้วกันนะฮะแล้วก็ไม่รอดนะครับโดนทางด้านของคิกแนกเก็บไปนะครับโบบารอนเนี่ยเป็นฮีโร่ที่โหดมากใน patch นี้นะครับแต่ว่าจะแพ้ทางพวกตัว burst ต่างๆนะครับอย่างเช่นคิกแนกเป็นต้นวงเล็บถ้าคิกแนกตะคุบโดนนะเออแต่ตรงนี้เพื่อนเราแตกครับ ยกไปจังหวะนี้อ้าวชิบหายแล้วกู <laughs> skill หนึ่ง skill หนึ่งจะมาแล้วขอ skill หนึ่ง
น่าจะได้อะไรครับ จังหวะนี้ฮะ
อุ้ยเมื่อกี้พี่เลย พี่เลยอะไร
มันโดนได้ไงวะ ผมงงมากนะครับ มันโดนได้ไงวะ คือน้องอลิสเนี่ยอยู่หลังผมนะแต่ปีกผีเสื้อเนี่ยมันสามารถแผ่ขยายไปโดนได้เฉยนะฮะไปฟาร์มกันต่อครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้เราก็เลเวลสิบสามแล้วนะครับ damage เรารุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนี่สมุดเขียวชิ้นที่สองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลืออีกสามครับคุณผู้ชมจะครบภารกิจตามที่เราวางแผนเอาไว้นะครับผมชิ้นที่สามเนี่ยอาจจะมาช้าแต่ว่าผมมองว่าชิ้นที่สี่ชิ้นที่ห้าเนี่ยน่าจะมาไวเพราะว่าเราสามารถขาย Boomstick ขายเบอร์ลิตอากอนี่เพื่อเปลี่ยนเป็นสมุดเขียวได้นั่นเองนะครับผมตอนนี้เราใช้เบอร์ลิตกับอ่า Boomstick ทำ damage ช่วยเพื่อนไปก่อนเอาละครับตอนนี้เพื่อนเราดันอยู่ซีกซ้ายนะฮะแล้วมีเทลนะเจอ flicker ยกกำหม่อมไปเรียบร้อยหรือเปล่าครับแล้วตัวแตกครับผม Legendary เป็นของคิกซี่คนนี้นั่นเองนะครับผมฝั่งตรงข้ามตายสามครับและเกิดขึ้นมาสองผมว่าเราต้องถอยนะตีป้อมกลางเสร็จต้องถอยแล้วนะครับผมเออแต่ก็เกมนี้ไม่อยากให้จบเร็วด้วยนะครับถอยดีกว่าถอยดีกว่า <laughs> ลืมลืมลืมตัวนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นน้อยๆลงหน่อยนะครับผมแล้วหาตังค์ออกสมุดเขียวกันต่อนะตอนนี้สองเล่มนะขาดอีกสามนะครับคุณผู้ชมฟาร์มล่างกันครับคุณผู้ชมตอนนี้โบวาลอนหนึ่งลุมสามอยู่ข้างบนนะแล้วเขาไหวหรือเปล่าครับไม่ไหวฮะไอดีน่าจะเริ่มโหดขึ้นนะแล้วก็โดยส่วนตัวโบบาลอนเนี่ยแพ้คิกแนกอยู่แล้วนะครับถ้าโดนขย่ำเข้าไปเต็มๆนะแต่ถ้าหลบได้จะอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ตรงนี้มีนาตายาครับเราต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าเพื่อนเราตายอยู่สองคนนะครับเราห้าวไม่ได้นะถ้าเราห้าวปุ๊บนะครับโดนสกอุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังจะบอกเลย <laughs> โอเคสมุดเขียวมาเป็นชิ้นที่สามเรียบร้อยครับคุณผู้ชมอ่าชิ้นต่อไปจะเริ่มง่ายนะครับชิ้นที่สี่ชิ้นที่ห้าเนี่ยจะไวมากๆนะครับฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้แล้วเพราะว่าเราสามารถขาย Boomstick และได้คืนประมาณ หนึ่งพัน นั่นเองเอออ่าครับจังหวะนี้ได้อีก wave หนึ่งได้อีก wave หนึ่งนะครับตอนแรกจะถอยเพราะว่าแบบเริ่มอันตรายนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยเริ่มแบบเริ่มตึงนะฮะอ่าจริงๆไม่เริ่มตึงหรอกเขาเล่นดีตั้งแต่ต้นเกมอยู่แล้วนะครับเพียงเพียงแต่ว่าอาจจะรอเวลาอะไรประมาณนี้ไอริอย่างเงี้ยต้องรอ late game สักหน่อยนะครับแล้วกู skill ว่าว <laughs> ลนไปหน่อยครับมันตื่นเต้นนะครับเรากำลังทำภารกิจอยู่มันตื่นเต้นนิดนึงนะฮะเออขออย่าไปตื่นเต้นใน fight ฮีโร่ก็พอนะครับเวลาเจอฮีโร่เนี่ยขอให้ skill โดนก็พอนะเจอ creep skill แบบว่าลั่นๆบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าตอนนี้ขออนุญาตพกตีมี่ไปฟาร์มก่อนนะครับเพื่อนใจเย็นนะเรากำลังรีบฟาร์มนะครับตอนนี้ได้มาแล้วประมาณเก้าร้อยนะครับ พันสองร้อยเลยเหรอเฮ้ยเมื่อกี้นะครับวิ ตังขึ้นเร็วมากทุกคน พันจะพันสี่แล้วว่ะขอบับบูตรงนี้นะเฮ้ยสนิทอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งบวกถอยนะรอดนะขอยรอดนะเออใจเย็นนะครับทุกคน นี่ มาแล้วครับพันห้าขาดอีกแค่แบบประมาณสี่ร้อยนะแล้วเราก็ขายแบบ Boomstick เบอร์ลิตซื้อได้เลย นะครับผมตรงเอ้ย โบบาลอนไปโดนนะครับตอนนี้ ทีมเราตายไปหนึ่งครับเหลือสี่ต้องใจเย็นนะฮะ อ่าอุ๊ยโอ้ยตายจังหวะ God Slayer ด้วยตังเราตอนนี้พันเจ็ดครับ creep wave นี้น่าจะได้ครับสำหรับพันเก้าแล้วได้มาเป็นพันเก้าเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราหาจังหวะขายนะ Boomstick ครับขายก่อนเลยแล้วกันแล้วก็สมุดเขียวครับชิ้นที่สี่ฮะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลือเบอร์ลิตไว้หนึ่งชิ้นนะฮะจังหวะนี้แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ God Slayer ไปนะครับอาศัยจังหวะที่โบบารอนไม่อยู่นะครับผมไม่เป็นไรว่าผมเคลียร์ไหวนะด้วยพลังแห่งสมุดเขียวสี่เล่มตอนนี้นะฮะและเราขาดตังค์อีก สองพัน กว่าๆเท่านั้นไม่ถึงไม่ถึง สองพัน ครับน่าจะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เช่นเดียวกันนะครับก็สามารถซื้อสมุดเขียวชิ้นที่ห้าได้แล้วนะครับผมแล้วก็เราจะมาดูความแรงของคริกซี่ห้าสมุดกันนะฮะอ่าฟาร์มไปฮะอืมตอนนี้ได้เจ็ดร้อยครับนี่ฮะ late game แบบตังมาไวมาก นะครับไหนดูซิ creep ตัวนี้ได้ตังกี่บาทนะครับ ชึบอือหือแปดสิบหกครับผมตอนนี้เจ็ดร้อยแล้วนะฮะขาดอีกแค่พันกว่าๆพันนิดๆเท่านั้นเองนะครับเรามาดูกันว่ามันมุ่นตัวนี้จะให้ตังเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะว่าเราต้องไปรับซานิดนิดนึงนะครับเดี๋ยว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  ห้ามให้เพื่อนแตกครับจนกว่าเราจะได้ครบนะ อ่า แต่ตอนนี้เป็นห่วงโบบารอนนะครับโบบารอนเนี่ยโหดแหละแต่ว่าบางทีเขาอาจจะแหลมไปหน่อยยกไปจังหวะนี้ ถอยเลยเพื่อนถอยเลยเพื่อนไม่ได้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 นะฮะโอเค พันสองแล้วทุกคนเฮ้ยอย่าเพิ่งบวกได้ไหมอุ้ยยกช่วยเพื่อนนะครับแต่ว่าเล่นเยอะไม่ได้จริงๆเล่นเยอะไม่ได้ว่ะถอยก่อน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 ซานิดเข้าไปแล้วครับแวนเฮ้ยแวนได้อยู่ปะ แต่แวนเข้าไปลึกโบบาลอนตามครับแต่ผมไม่อยากบวกต่อเพราะว่าเลือดไม่มีฮะและแวนล่วงไปแล้วโบบาลอนล่วงตามครับเอาแล้วตอนนี้เพื่อนเราตายสามคนครับผมเดี๋ยวนะผมว่าผมขายอันนี้กับรองเท้า น่าจะได้ปะ พอดีปะพอดีเป๊ะครับผมโอเคตอนนี้เรากลายร่างเป็นคริกซี่ห้าสมุดเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวอีกหนึ่งชิ้นเนี่ยเราจะออกเป็นรองเท้าเจาะเกราะนะครับผมให้น้องคริกซี่เนี่ยมีเจาะเกราะบ้างนะฮะ ตรงนี้เราเคลียร์ creep อย่างเดียวพอก่อนนะเพราะว่าเขายังมี God Slayer อยู่นะครับเราจะไม่หิวนาตาย่าใดๆทั้งสิ้นนะเพราะว่าอาจจะมีศัตรูเนี่ยซุ่มอยู่ในพุ่มก็เป็นได้นะครับอ่าเขาอาจจะโผล่มาหลอกนะฮะจังหวะนี้นี่ไงนะครับมีเพื่อนซ้อนอยู่แน่นอนนะฮะถ้าฝั่งตรงข้ามได้ God Slayer นะครับสิ่งที่เราควรทำก็คือเคลียร์ creep เคลียร์มันม่วงนะครับ อย่าแบบว่าอย่าพยายามคิดว่าเราจะไปแบบ gank ใครอะไรประมาณนี้เคลียร์ creep ให้เสร็จก่อนนะครับอันนี้คือการเล่นที่ปลอดภัยที่สุดแต่ถ้าเกิดว่ามั่นใจจริงๆว่าแบบเฮ้ย เขาเล่นแบบเร็วๆแล้วแบบตะครุบได้ก็สามารถเล่นได้นะอ่าตอนนี้ครับโบบาลอนกำลังไล่แต่ว่าเจอเทลครับโอ้โหโบบาลอนเรียบร้อยครับผมโดนหลอกนะอันนี้จังหวะนี้ครับ โอเค ถ้างั้นเราก็สามารถเล่นเคลียร์ creep รอเพื่อนเกิดได้ครับตอนนี้เกมอย่างตึงนะฮะคริกซี่หนึ่งรองเท้าเจาเวทห้าสมุดเขียวครับผมเคลียร์ creep ไปครับจังหวะนี้รอเพื่อนสองคนเกิดก่อนนะฮะห้ามคิดบวกเด็ดขาดถ้าเกิดว่าเราคิดบวกแล้วพลาดขึ้นมาตายอีกแม้แต่คนเดียวนะครับเกมจบเลยเราแพ้ทันทีนะฮะลุยกันต่อครับตอนนี้มีประเด็นครับคุณผู้ชมอีกประมาณสามวินาที God Slayer จะเกิดแต่ว่า เราน่าจะตั้งท่ากันลำบากนะครับโอ้โห ผมเดาว่าเขาน่าจะเปิดอยู่เลยเนี่ยนะครับ โอ้โหผมเห็นละผมเห็นเงาเทลแล้วและเรียบร้อยครับฝั่งตรงข้ามได้ God Slayer อาศัยจังหวะเวลาที่ทีมเราแตกอีกแล้วครับโอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่คือแบบ timing เรื่อง timing เป๊ะมากนะครับผม อ่าถ้าเป็นไปได้อยากจะดักให้ได้สักคนหนึ่งนะครับ อืมมีโบบาลอนอยู่ใกล้ๆครับเฮ้ย ผม flicker ยกได้เนี่ย ยกสามมะขามเปียกแต่ว่าไม่น่าได้ครับฝั่งตรงข้ามก็เยอะเกินไป จังหวะนี้ครับไอรีเข้ามาผมว่าได้นะโอเคครับได้มาหนึ่งตัวครับแต่ว่าผมต้องโอ้โหกูโดนอะไรวะเนี่ยโอ้โหเลือดหมดหลอดเลยอะ เมื่อกี้คุณคุณว่าเป็น skill อลิสนะกูโดน skill อลิสแรงขนาดนี้เลยเนี่ยแต่ fight นี้ครับผมถือว่าทีมเราประสบความสำเร็จนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาตายไปสี่คนเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะดัน wave กลางนะเออเดี๋ยวนะเพื่อนไปลุมอลิสได้ดิมันต้องได้ดิลุมอลิสมันไม่ได้จริงๆหรอเออเก็บห้ามาครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะ ดัน wave เพื่อไปจบบ้านได้หรือเปล่านะครับจังหวะนี้โบบารอนดันขวาอยู่นะครับ อ่าผม ขอซื้อไอ้นี่เลยครับ เจาะเวทเลยฮะเจาะเวทใหญ่เลยไม่ต้องมีรองทงรองเท้าใช้กันแล้วนะครับ เดินช้าๆแต่แบบขอแรงๆไปเลยครับรองเท้าเจาะเวทจะสู้ Staff of Nu ได้ไงนะฮะโหแต่ว่า ฝั่งตรงข้ามเขาเกิดแล้วนะครับเสียดายมากเราดัน wave ไม่ทันนะเพราะว่ามันเป็น wave มันม่วงเป็น wave God Slayer นะครับ มันเคลียร์ช้านะฮะตอนนี้ผมนึกไอเดียได้หนึ่งอันครับคุณผู้ชมตอนเนี้ยผมว่าโหดสุดในทีมอ่ะน่าจะเป็นโบบารอนนะเดี๋ยวเราจะให้ตีมี่นะครับเลี้ยงโบบารอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับแล้วเราจะเดินตามตีมี่หรือคอย support เพื่อนอีกทีหนึ่งนะฮะ เฮ้ยอย่างเงี้ยต้องโดนครับอย่างนี้ต้องโดนครับพลังห้าสมุดครับเรียบร้อยตัวแตกครับสำหรับนาตาเลียนะครับผมอ่าอ่านภาษาอังกฤษถูกต้องมันจะเป็นสำเนียงประมาณว่านาตาเลียนาตาเลียลิอาเลียนะครับผมอ่านาตาเลียนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอ่านแบบไทยจะเป็นนาตายานะครับผมเอาละครับตอนนี้ตีมี่เราเลี้ยงโบบารอนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมเขาจะไปดัน wave บนกันนะส่วนเราจะหาดักคนมาตี God Slayer อยู่ตรงนี้นะครับผมมีแวนอยู่ตรงนั้นด้วยและซานิตไปดัน wave ครับจริงๆไม่ต้องออกไปดัน wave ก็ได้เฮ้ย และนี่คือพลังห้าสมุดเขียวครับคุณผู้ชมทีเดียวตัวแตกเลยครับสำหรับนาตายาแต่กูจะรอดยังไงวะเนี่ยเออโดน shutdown ครับและซานิตอยู่กลางดงตีนโดนไอรีเก็บไปครับตีมีกับโบบารอนมา combo กันนะครับและเก็บ เก็บได้ไหมด้วงด้วงไม่ตายครับกำลังซอยใส่ทางด้านของอุ๊ย ไหวปะวะสามสอง สามสอง สามสองโบบารอนเกิดขึ้นมาแล้วไม่น่าไหวครับ สี่หนึ่ง ตีมี่ขึ้นไปครับหวังจะดัน creep บนนะครับจังหวะนี้แต่ผมว่าน่าจะต้องกลับมา stun wave นะมีตายเกิดนะครับสำหรับตีมี่นะเขาต้องทาน creep ไว้ให้ได้แล้วรอผมเกิดขึ้นมาเคลียร์ creep นะครับผมและนี่คือจังหวะความเป็นความตายครับผมเหลืออีกสิบวินะฮะ ที่ผมจะเกิดตีมี่ทาน creep ไว้ปึ๊ดจึ๊บโอ้โห creep มันเข้าก่อนนะครับเรียบร้อย และก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราไม่ปลอดภัยก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่เกมนี้เอาชัยชนะมาฝากไม่ได้นะฮะโดนไอริล้วงตัวแตกก็โดยส่วนตัวนะครับผมว่า skin นี้ยังไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใครเป็น main คริกซี่แล้วอยากสะสม skin เนี่ยสามารถจัดกันได้ที่ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับผมก็สุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ